ของ phonics นะคะในบทที่สองนะอ่าเรื่อง phonics นะคะ phonics ก็คือการออกเสียงใช่ไหมคะคุณครูเคยอธิบายเรื่อง phonics ไปแล้วนะอ่ามาดูเรื่องการออกเสียงวันนี้นะคะ คือเสียงตัวนี้ค่ะ อันนี้ออกเสียงคือเสียงเชเชเสียงเชเนี่ยโดยส่วนมากแล้วเราจะแทนด้วยตัว ch ใช่ไหมคะสองตัว เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเสียงนี้นอกจากตัว ch แล้วยังมีตัวอื่นที่ออกเสียงเฉได้อีกไหมอ่ามาดูคำแรกค่ะคำนี้คือคำว่า
Teach.
teach teach เห็นไหมคะเขาเน้นตัวสีแดงเห็นไหมอ่าสีแดงออกเสียงเฉ teach ตัวถัดไปอ่าให้นักเรียนออกเสียงตามด้วยนะคะ อันนี้คือ
Touch.
touch ใช่ไหมคะ เวลาออกเสียงท้ายคำต้องออกชด้วย touch ต่อไปคำนี้คือ
Lunch.
lunch อ่า lunch หรืออาหารมื้อเที่ยงใช่ไหมคะ lunch ออกเสียงเฉท้ายคำนะคะ ต่อไปค่ะ
Watch.
watch watch คือมองเออคือดูดูทีวีใช่ไหมคะ ดูภาพยนตร์
Catch.
Catch catch คือจับใช่ไหมคะอ่าอันนี้คือ ch อยู่ท้ายคำ catch
Catch.
คำต่อไปค่ะ
Stretch.
อ่าคำนี้คำว่า stretch คำว่า stretch ดูจากรูปภาพแล้วน่าจะแปลว่าอะไรลูก เขาคนนี้กำลังทำอะไร Stretch ก็คือการทำอะไรคะเนี่ย เขาคือเราเราเรียกว่าการยืดแข้งยืดขานะคะ ยืดขายืดแขนนะคะ เราเรียกว่า stretch ไปค่ะคำนี้คือ
Future.
Future ออกเสียงเฉอเหมือนกันแต่เขียนเป็นแต่เขียนเป็นตัว t กับ u ออกเสียง future อันนี้คือเสียงคำที่อยู่ตรงกลางคำเป็นพยางค์ที่สองนะคะ future
Nature.
อ่าคำนี้คำว่า nature nature แปลว่าธรรมชาติใช่ไหมคะ เสียงเชแทนด้วยตัว t กับตัว u นะคะ
Century.
อ่าและคำสุดท้ายคือ century century คือศตวรรษใช่ไหมคะ century อันนี้ไม่ได้อ่านว่า century ไม่ถูกนะ ต้องอ่าน century นะคะ ทีนี้นอกจากคำพวกนี้แล้ว นักเรียนมีมีคำอื่นอีกไหมคะที่ออกเสียงเฉมีอีกไหม มีใครจะเสนอคำอื่นอีกไหมคะที่ออกเสียงเฉอ
Teacher ได้ไหมคะ
อ่า teacher ถูกต้องค่ะ teacher ใช่ไหมคะอ้าวอันนี้คือเสียงตรงนี้ teacher มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก อืม มองดูที่ฝาผนังบ้านเรา มีไหม คำนี้อ่า pic อะไรนะ pic อะไรเอ่ย
Picture.
อ่า picture นะคะ เห็นไหมคะ picture แทนด้วย t กับ u ใช่ไหม อ่า นี่คือ picture ต่อไป อะไรอีกคะ เสียงเฉอเสียงที่ออกเสียงด้วยเสียงเฉออ่า มีอะไรอีกลูก อันที่เรานั่งเรานั่งบนอะไรอยู่
แชร์
Chair.
Chair ถูกต้องนะคะ อ่านี่เชอเชอ chair มีอะไรอีก
เชอรี่ค่ะ
อ่า อ่า cherry
Watch.
อ่า watch อ่า watch โอเค นอกจากคำว่า watch แล้วยังมีอีกคำหนึ่งคือคำว่า which ก็ได้นะคะ which อันไหนใช่ไหมคะ อ่า แล้วมีคำว่าอะไรอีกเอ่ย
Sandwich.
อ๋อ sandwich เก่งมากค่ะ sandwich อ๋อ นี่เฉอท้ายคำ ยังมีคำนี้อีกคำว่า machine อันนี้ machine อะไรอีกคำหนึ่งอ่า มีคำว่า choice ก็มีนะคะ choice คำว่า chip ได้ไหม
Chocolate.
อ๋อช็อกโกแลตเก่งมาก อ่า มาแล้วช็อกโกแลตก็มา อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะคะคำที่ออกเสียงเฉยวันนี้เราเรียนในเรื่องของ phonics คำที่ออกเสียงเฉยมีอะไรบ้าง ที่เราเรียนวันนี้ก็คือคำที่หนึ่งมีคำว่า peach คำที่สองมีคำว่า touch touch ก็คือสัมผัสแตะต้องใช่ไหมคะคำต่อไปคำนี้คือคำว่า lunch และคำที่สี่นะคะคำว่า watch watch ดูใช่ไหมคะคำต่อไป catch อ่าจับนะคะ stretch stretch ก็คือการยืดแขน ยืดขาอ่ายืดเส้น ยืดร่างกายนะคะ future คำนี้ก็ออกเสียงเฉอเหมือนกันแต่แทนด้วยตัว t กับ u future nature นะคะ แล้วก็ century โอเค ทีนี้ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ page number twenty-one.
Page number page twenty-one นะคะอ่ะทีนี้ให้นักเรียน listen write and say ให้นักเรียนฟังประโยค แล้วเลือกตอบนะว่าตรงนี้จะตอบคำว่าอะไรนะคะ พร้อมแล้วนะ
We do not touch people's head. We do not touch people's head.
อ่าตรงนี้จะใส่คำว่าอะไรเขาเขาในประโยคนี้เขาบอกให้แล้ว We do not touch people's head. ให้เด็กๆเลือกเติมคำลงไปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง
Stretch your arms and turn round. Stretch your arms and turn round.
Stretch your arms and turn round. ข้อที่สาม
Let's save our earth for the future. Let's save our earth for the future.
Let's save our earth for the future. ต่อไปข้อสี่
Fishermen catch fish in the sea. Fishermen catch fish in the sea.
ใครไม่ทันให้รีบบอกนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ
People want to live in nature. People want to live in nature.
ข้อที่หก
Today, we're having pizza for lunch. Today, we're having pizza for lunch.
โอ้ปิยพัฒน์เพิ่งเข้ามาอะไรอย่างตอนนี้สิบหกนาทีแล้วอ่าเดี๋ยวคุณปิยพัฒน์มาตามเพื่อนเลยนะคะ
บ้านผมฝนรินครับครู
ในในหนังสือหน้าที่ยี่สิบเอ็ดนะคะอ่าต่อไปข้อที่เจ็ด
My brother and I watch cartoons every morning. My brother and I watch cartoons every morning.
ครูแป๊บนึงผมขอเข้าในคอมก่อน
ข้อแปดค่ะ อะไรนะ
ผมขอเข้าในคอมคอมก่อนครับ
อ่าค่ะ ต่อไปข้อที่แปดค่ะ
We are in the twenty-first century. We are in the twenty-first century.
อ่าต่อไปค่ะ ข้อที่เก้า
My parents teach us to keep the river clean. My parents teach us to keep the river clean.
อ่ะต่อไปค่ะ ข้อที่สิบ
In the future, our world will be hotter. In the future, our world will be hotter.
อ่ามาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่า we do not อันนี้ข้อนี้ตอบอะไรคะ เปิดไมค์เลยนะคะ
Touch people
อ่า touch ใครไม่ถูกแก้ด้วยนะคะ
head.
ข้อที่หนึ่ง we do not touch people's head เราไม่ควรที่จะอ่าไปไปสัมผัสหัวของคนอื่นนะคะอ่าบางคนเขาถือนะว่าไม่มีมารยาทเพราะว่าหัวเนี่ยเขาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอ่าต่อไปข้อที่สอง
ครูนี่ อันนี้หน้าไหนอะ
ข้อยี่สิบเอ็ดค่ะอ่าข้อที่สองบอกว่าโอเค
Stage. Stage.
stretch stretch your arms and turn round ก็คืออ่ายืดแขนเสร็จแล้วก็หมุนรอบตัวนะคะ ข้อที่สาม let's save our earth for the
Future.
future เก่งมากค่ะ ข้อที่สี่ fisherman ทำอะไรลูก
Catch fish in the sea.
catch fish in the sea ข้อที่ห้า People want to live in
Nature.
nature อ่าผู้คนอยากที่จะอาศัยอยู่ในธรรมชาตินะคะ ข้อที่หก Today we have we are having pizza
For lunch.
lunch อ่าสำหรับกระตังนะวันนี้เราเรียนเราเรียนเสียง phonics นะคะ ก็คือเสียงเฉกอย่างเช่นคำว่า touch stretch future catch อ่ะคำพวกนี้จะมีเสียงเฉกอยู่ในนั้นนะคะ ข้อที่เจ็ด my brother and I ทำอะไรคะ
Watch cartoon every morning.
Watch cartoons every morning อ่ะข้อที่แปด we are in the twenty-first อะไรเอ่ย
Century.
Century อ่ะก็คือพวกเราเนี่ยตอนนี้นะคะ พวกเราเด็ก generation ใหม่เนี่ยเขาเรียกว่าเอ่อ twenty-first generation ก็คือเด็กในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่เก้า my parents ทำอะไรเอ่ย
Teach us to keep the river clean.
Teach โอเค teach us to keep the river clean อ่ะพ่อกับแม่สอนพวกเราให้รักษาความสะอาดของแม่น้ำนะคะ ข้อที่สิบ in the อะไรคะ
Future.
Future.
Future our world will be hotter ในอนาคตเนี่ยโลกของเราก็จะยิ่งร้อนมากขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าภาวะโลกร้อนใช่ไหมอ่าทำให้โลกเราร้อนมากขึ้น ผู้คนก็ใช้ทรัพยากรต่างๆ แล้วก็ไม่ค่อยช่วยกันปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะอ่าเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วค่ะ
การ์ตูนเอ่อ
ยังครับ
อ่าไม่ใช่การ์ตูนอ่ะโอเค
ครับ
ทีนี้เมื่อกี้คุณครูลืมบอกนะคะ การบ้านการบ้านอีกอย่างหนึ่งของวิชาภาษาจีนก็คือ ให้ฝึกอ่านเนื้อเรื่องตรงเทียนหลายเหลอนะ แล้วก็ให้เวลาจนถึงให้เวลาจนถึงวันพุธหน้านะคะ ระหว่างวันหยุด เดี๋ยววันนี้คุณครูจะถ่ายวิดีโอที่คุณครูอ่านตรงเทียนหลายเหลอให้นักเรียนโอเคไหม เสร็จแล้ว
ให้ไปฝึกอ่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่าน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย
แล้วให้อัดคลิปส่งไหมครับ
ใช่ค่ะ อัดคลิปส่งค่ะ คราวที่แล้วคุณครูดูแล้ว แบบเอ่อกระท่อนกระแท่นมาก ก็เข้าใจอยู่ว่าเด็กๆไม่ค่อยได้ฝึกอ่านเยอะเนาะอ่าทีนี้เพราะฉะนั้นคราวนี้คุณครูจะถ่ายวิดีโอให้เป็นตัวอย่างก่อน ถ้าคำไหนนักเรียนอ่านไม่ออกอ่านไม่ถูก ให้ไปดูเปิดดูตัวอย่างของคุณครูก่อนแล้วฝึกอ่านให้คล่องแล้วค่อยอ่านนะคะ ค่อยถ่ายวิดีโอตัวเองนะ โอเค